มากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาตินะคะก็อยากจะอาสาทำงานการเมืองค่ะก็ต้องดูวาระแล้วก็โอกาสว่าจะเหมาะสมตอนไหนแต่ถ้าถามถึงการเลือกตั้งที่จะถึงเนี้ยค่ะก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะมาช่วยพรรคไทยสร้างไทยเพราะว่านอกจากจะเห็นถึงความตั้งใจของคุณแม่ที่ทำงานการเมืองมากว่า30ปีแล้วค่ะเห็นความตั้งใจของทีมงานทุกท่านเห็นสมาชิกทุกท่านที่มุ่งมั่นจริงๆแล้วก็มีความจริงใจจริงๆในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนเล็กๆในการผลักดันองค์กรพรรคไทยสร้างไทยที่จะช่วยทำให้ประเทศชาติดีขึ้นค่ะ
ก็จะลง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ออกแล้วก็ ค่ะ